าวราศีกรกฎดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับภายในคลิปนะครับเราก็จะมาดูทั้งในเรื่องของคนที่กำลังหางานคนที่มีงานทำนะไม่ว่าพนักงานหรือเป็นข้าราชการนะครับก็สามารถดูจุดนี้ได้นะแล้วก็จะมีในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวว่าในช่วงนี้เป็นอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างการงานของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานดูซิว่าเป็นอย่างไรนะมาดูในเรื่องของอดีตนะครับอดีตเป็นอย่างไรอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มีการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการงานที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้นะมันเป็นเรื่องของการที่เราตั้งเป้าหมายในตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับเออมันเป็นการที่เราสร้างแรงผลักดันแล้วก็ให้เกิดผลสำเร็จที่ดีเหมือนกัน ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราก็ต้องตกผลึกตัวเองเยอะๆก็แล้วกันนะจากสิ่งที่เราตั้งความหวังเอาไว้นะตั้งความคิดเอาไว้อยากจะทำสิ่งนี้อยากทำสิ่งนั้นให้มันบังเกิดผลกับตัวเองมากขึ้นในเรื่องต่างๆมันก็จะค่อยๆสำเร็จมากกว่าแล้วก็มันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราในปัจจุบันด้วยว่าเออเราจะไปทิศทางไหนจะทำอย่างไรให้งานตัวเราเนี่ยมันดีมากขึ้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความสำเร็จนะไพ่ขึ้นแบบพิฆเนศเนี่ยหมายถึงว่าความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้การ ลงมือทำของตัวเราจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะแล้วอนาคตมันจะไปทิศทางที่ดีตามสิ่งที่เราคิดตามสิ่งที่เราวางแผนเพียงแค่อย่ายอมแพ้อย่าย่อท้อก็แล้วกันในสิ่งที่เราคิดเอาไว้นั่นเองนะครับและสิ่งที่ในเรื่องเป็นในเรื่องของงานที่เราอยากจะทำโอกาสจะมีมากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นว่าต้องทลายกำแพงความคิดมากของตัวเราแล้วก็คอยเรียนรู้คอยจัดการนะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆและความสำเร็จมันจะบังเกิดขึ้นเราในปัจจุบันค่อนข้างเยอะเลยนะครับหากมันมีความแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวต้องเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั่นเนี่ยมันจะทำให้มีสิ่งที่มันขัดขวางด้วยใจของตัวเราในเรื่องความสำเร็จมันจะค่อนข้างเกิดขึ้นยากนะแต่เราเนี่ยมันก็ต้องปรับเรื่องใจของตัวเราให้ดีด้วยนะครับจะทำให้ในเรื่องความสำเร็จมันจะมีมามากยิ่งขึ้นเรามาดูในเรื่องของ แรงดึงดูดดีกว่านะจะสร้างพลังใจอย่างไรนะครับในเรื่องของ การที่เราจะได้รับความสำเร็จเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะไพ่ขึ้นอย่างแรกขึ้นในเรื่องของการขจัดปัญหาต่างๆด้วยการวางแผนตัวเราแล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจในตัวเราด้วยว่าเฮ้ยฉันทำได้เฮ้ยฉันเป็นไปได้ฉันโอเคฉันนู่นนี่นั่นนะเกิดกำลังใจให้เกิดขึ้นในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมไพ่คือว่ามันเกิดจากการที่เราสร้างแรงใจแล้วก็มีสติปัญญามากพอนะเกิดจากการที่เราฝึกฝน ศึกษาเรียนรู้เรื่องต่างๆให้มัน ไปที่ทางที่ดีนะเป็นการที่เราสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นในใจของตัวเราเนี่ยเป็นอันดับแรกแล้วก็ต้องสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจตัวเราด้วยนะครับไม่คิดเยอะคิดมากสร้างแรงดูดที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราเกิดจากการที่เรามีความรู้มีความสามารถให้เกิดความมั่นใจและไปต่อในเรื่องอาจจะไปทำงานสิ่งนั้นจะไปทำสิ่งนี้ที่เราอยากทำมันก็ย่อมเกิดความสำเร็จกับตัวเรามากขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ฝึกฝนฝึกปรืออย่างไรให้เกิดความสำเร็จด้วยตัวของเราเอง เรามาดูซิว่าและในเรื่องของการมูล่ะเราจะมูอย่างไรให้มีโอกาสเรื่องงานเพิ่มขึ้นไพ่ขึ้นในเรื่องของการฟื้นฟูพลังใจตัวเราเยอะๆในเรื่องของการทำบุญอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะให้กับตัวเราเพื่อที่จะ ได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็ไม่มีอะไรมาขัดมาขวางตัวเรานะครับเป็นการฟื้นฟูสร้างบุญนะบารมีของตัวเราแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรรวมไปถึงเทพเทวาที่ปกปักรักษาของตัวเราด้วยทำให้มันไม่มีอะไรที่มันติดค้างต่อกันแล้วก็ไม่เกิดอะไรที่มันมาอยู่ๆมีเรื่องบางเรื่องมาทำให้เรื่องโอกาสต่างๆนานาเนี่ยมันลดลอยหายไปดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นการสร้างโอกาสด้วยแรงบุญที่เราสามารถสร้างให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งสำคัญไปขึ้นในเรื่องของพลังงานที่เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเรานะแล้วก็เกิดจากการสร้างกุศลในตัวเรารวมไปถึงการ อธิษฐานจิตกับในเรื่องของพระพิฆเนศนะไปอธิษฐานขอไปขอพรนะกับองค์พระพิฆเนศก็จะบังเกิดผลสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างน้อยได้พลังใจที่เราจะสามารถเกิดความสำเร็จด้วยตัวของเราเองนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนั้นในเรื่องของการที่เราทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดก็แล้วกันมันอย่างน้อยเป็นการสร้างความสุขให้บังเกิดขึ้นกับตัวเองนะสิ่งต่างๆมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะในสิ่งที่เราทำจงมั่นใจในศักยภาพจงมั่นใจใน ความรู้ความสามารถของตัวเราก็จะมาเกิดผลสำเร็จได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องคนที่กำลังหางานในช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสมันก็มีแหละแต่ว่าเราต้องมีการสร้างกำลังใจตัวเราเนี่ยให้เยอะๆในเรื่องความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมแพ้ก็แล้วกันในเรื่องของสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากให้บังเกิดขึ้นในเรื่องของกำลังใจที่เราต้องสร้างต้องสรรต้องทำให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง อดีตเป็นอย่างไรดูซิ ในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความที่เราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการหามุมมองหาการจัดการหาการทำให้มันเรียบร้อยในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในตัวเองให้มันบังเกิดผลสำเร็จที่ดีในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันดีมากขึ้นในเรื่องของการใช้ความคิดนะการสร้างความก้าวหน้าแล้วก็ต้องหาโอกาสต่างๆนะให้มันเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จที่ดีมากขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มได้รับอ่า อะไรบางอย่างกับ หัวหน้างานของเรานะผู้ใต้บังคับบัญชาของเราหรืออะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำแล้วมันเกิดความเหนื่อยนะแต่เหนื่อยแล้วดีไหมในอนาคตดูสิ เออมันก็ดีนะมันดีมันดีในเรื่องของความก้าวหน้าของตัวเราแต่มันก็อย่าไปคาดหวังเยอะในเรื่องของการกระทำที่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยในปัจจุบันซึ่งมันจะส่งผลที่ดีนะในอนาคตของเราต้องใช้เปิดใจให้กว้างๆเข้าไว้ก็แล้วกันนะในเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่คิดและคิดมากกับอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากกว่านะครับเราดูซิว่าเราจัดการอย่างไรแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะในปัจจุบัน ในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเราเนี่ยบางทีมันก็ต้องปรับมุมมองของตัวเราเยอะๆนะในเรื่องของการกระทำต่างๆมันจะส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะมองอย่างไรทำอย่างไรให้มันเต็มที่ให้สุดความสามารถมากกว่าเพราะว่ามันเป็นบางบางทีบางสิ่งบางอย่างเราตั้งความคาดหวังเอาไว้เยอะในเรื่องของการกระทำในเรื่องของสิ่งที่เป็นในเรื่องของสิ่งที่อยากได้บางทีมันก็ต้องสร้างแรงผลักดันตัวเองเนี่ยให้มากๆในเรื่องของจิตใจมันจะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็บางทีมันท้อนะบางทีเราทำแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่เห็นได้ตามที่เราหวังเลยหรือว่าทำไมเรามาทุกที่ทุกทางหรือเปล่ามันรู้สึกด้อยค่าตัวเองจนเกินไปอันนี้เราก็ต้องระวังนะในเรื่องของจิตใจที่เราต้องสร้างขวัญและพลังใจตัวเราเอาไว้ด้วยในเรื่องของการที่เรา จะประสบความสำเร็จจะเกิดความก้าวหน้าก็ต้องเริ่มจากจิตใจของตัวเราก่อนนะครับเรารู้สึกว่าเราจะสร้างแรงผลักดันนะสร้าง พลังงานที่ดีในตัวเองเนี่ยให้เกิดขึ้นเกิดพลังใจได้อย่างไรนะครับสร้างแรงดึงดูดเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นว่ามันอยู่ที่การปรับจิตปรับใจแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆเกิดผลสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับอยู่ที่เราเนี่ยเออจะปรับมุมมองอย่างไรมากกว่าแล้วก็เออเป็นในเรื่องของการที่ต้องควบคุมดูแลตัวเองนะในเรื่องต่างๆที่เราอาจจะมีความรู้สึกกับคำพูดคนมีความรู้สึกกับสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้มันทำให้มันรบกวนจิตใจตัวเราค่อนข้างมากดังนั้นอย่าให้เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาทำให้จิตใจตัวเรามัน ลดน้อยถอยลงไปมันบีบหัวใจตัวเราจนเกินไปสร้างแรงผลักดันที่ดีแล้วก็ทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบทำให้ดีนะแล้วก็ เป้าหมายต่างๆเนี่ยมันจะบังเกิดผลนะที่ดีสำหรับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของสิ่งที่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะแต่ต้องทำใจตัวเราเนี่ยให้มีความเข้มแข็งควบคู่ไปด้วยเช่นกัน เรามาดูในเรื่องของคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานจะเป็นโอกาสที่ดีไหมนะดูซิไพ่ขึ้นว่าจังหวะในช่วงนี้ถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมมันก็ยังได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ยังไม่ได้แบบเต็มที่เต็มร้อยเท่าไหร่นะสำหรับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมันเลยต้องใช้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะการจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีมากกว่าในอนาคตดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องจัดการปัญหาปัจจุบันให้ดีก่อนแล้วค่อยจะเปลี่ยนแปลงจะโยกย้ายจะอะไรยังไงเนี่ยมันถึงจะดีจังหวะมีได้มากกว่านี้นะในอนาคตนะครับ เรามาดูซิว่าและสำหรับในเรื่องของการมูล่ะเราจะมูอย่างไรให้หน้าที่การงานของตัวเรานี่มีความก้าวหน้ามีความปังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะในช่วงนี้อาจจะต้องเข้าวัดทำบุญหน่อยนะครับไพ่ขึ้นเป็นประตูโบสถ์นะ <laughs> มันเป็นเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลในเรื่องของการที่อาจจะไปถวายสังฆทานนะไปในเรื่องของการทำบุญนะตามวัดวาอารามต่างๆนะวัดไหนก็ได้ที่เราใกล้บ้านเราก็ได้นะหรือเป็นวัดดังประจำจังหวัดก็ทำให้เป็นการเสริมดวงของตัวเราและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราเพื่อจะให้มีในเรื่องของพลังงานที่ดีในตัวเรามากขึ้นในเรื่องของความสำเร็จต่างๆความก้าวหน้าต่างๆก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวเราเป็นการเสริมดวงนะเสริมการมูของเราในการ ทำบุญให้ทานตามวัดวาอารามก็จะช่วยได้หรือไพ่ขึ้นว่าถ้าหากเจอพระพรหมหรือมีพระพรหมที่ไหนนะก็สามารถไปขอพรได้เพื่อจะให้เกิดความสำเร็จนะสามารถขอพรให้ท่านเนี่ยปกปักรักษาและเกิดความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการกระทำของตัวเราทำให้เต็มที่ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะทุกอย่างมันก็จะค่อยๆไปที่ทางที่ดีมากขึ้นเกิดความก้าวหน้าในการกระทำของตัวเราเองในปัจจุบันนี้แหละนะก็อยู่ที่ว่าเราจะขจัดปัญหาและทำปัจจุบันให้ดีอย่างไรมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสต่างๆมันก็ถือว่ามันไปที่ทางที่มันเกิดความก้าวหน้าได้อะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะไขว่คว้าหรือว่าทำให้บังเกิดผลเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะค่อยๆดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูนะในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรกันบ้างในดูซิ เรามาดูในเรื่องของอดีตดูซิว่าอดีตเกิดอะไรขึ้นอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของการขจัดปัญหาต่างๆให้มันเรียบร้อยให้มันดีมากขึ้นนะในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆให้มันเรียบร้อยในเรื่องของธุรกิจต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีความใส่ใจกับมันแค่ไหนนะแล้วก็มีการบริหารเวลาอย่างไรด้วยนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของการบริหารเวลาของเราการจัดการของเราเนี่ยปัญหาก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ว่าปัญหามันยิบย่อยมันเล็กๆน้อยๆแต่มันค่อนข้างทำให้เรารู้สึกปวดหัวรู้สึกเหนื่อยมากกว่านะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของปัญหาที่มันค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการจัดการค่อนข้างมากมันเลยจึงทำให้เราต้องมีการค่อยๆจัดสรรค่อยๆจัดการกันไปในปัจจุบันนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่ามันเลยเกิดความกลัวเหมือนกันว่าจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันทำให้มันเกิดรอยแผลในจิตใจนิดนึงนะเพื่อที่จะเพื่อที่จะที่เราไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆขจัดแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเออบางทีบางครั้งมันไม่ได้เกิดจากตัวเรา มันเกิดจากภาวะแวดล้อมด้วยส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เราต้องใช้สติปัญญาในการจัดการแก้ไขปัญหาอย่าไป กังวลใจจนเกินไปก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นสิ่งที่มันทำให้เป็นเครื่องขวางกั้นนะทำให้เรารู้สึกแบบเออไม่ค่อยอยากไปแตะไม่ค่อยอยากไปทำในบางเรื่องนะต้องระวังตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้นะมันเหมือนมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจในห้วงช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยได้ เต็มเป็นใจเราเท่าไหร่นะแต่ก็เป็นสิ่งที่เราค่อยๆพัฒนาจิตใจตัวเราให้ดีมากขึ้นมากกว่านะครับในเรื่องของการจัดการแล้วก็การลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องเสริมความมั่นใจตัวเองแล้วก็เกิดจากการศึกษาเกิดจากการเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นเนี่ยมันจะเกิดผลสำเร็จที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยตัวของเราแล้วก็อย่าไปโลภจนเกินไปก็แล้วกันในเรื่องบางเรื่องหากเราใช้อารมณ์นะแล้วก็ใช้ในเรื่องของความกล้าได้กล้าเสียจนเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เหมือนมีอะไรบางอย่างมาบดมาบังนะมันทำให้มันไม่เห็นถึงปัญหาและทำให้สูญเสียในเรื่องของ เงินทองเงินตราได้ หรือทำให้เกิดความขาดทุนในธุรกิจของตัวเราได้ด้วยเช่นกันดังนั้นต้องอยู่ในฐานของการตัดสินใจที่ดีแล้วก็เกิดจากสติปัญญาของตัวเรานะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันมากขึ้นมากกว่านะเรามาดูในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดดีกว่าว่าเราจะทำยังไงให้เรื่องของการสร้างพลังใจเนี่ยให้มันเกิดขึ้นในจิตใจตัวเราทำอย่างไรได้บ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจมันก็ต้องมีกำลังใจนะต้องสร้างแรงดึงดูดให้ดีไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการที่เรามองให้เห็นถึงความเป็นจริงมากกว่าในปัญหาต่างๆและเราก็จัดปัญหาที่มันยังคงค้างคาจิตใจตัวเราและขจัดให้เต็มที่มันจะเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะเมื่อเราเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะไปได้มันต้องเกิดจากการที่เรายอมรับความเป็นจริงด้วยนะครับรู้ถึงปัญหาแล้วก็ค่อยๆขจัดไปถึงแม้ว่าปัญหามันไม่ได้หายไปจากใจแต่ว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นมีพลังใจมากขึ้นกว่าเดิมและได้รับความสุขและไม่ติดอกติดใจกับสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันที่มันบังเกิดขึ้นก็ตามเมื่อเราขจัดปัญหาต่างๆเนี่ยจิตใจตัวเรามันเหมือนมีแรงดึงดูดแรงพลังใจที่ดีมากขึ้นนะครับก็มันได้รับแรงใจที่ดีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันก็จะดีไปหมดนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเออมีการสร้างพลังใจตัวเราได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับสำหรับคนที่จะต่อเติมนะหรือการที่จะทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยจังหวะที่ดีไหมในห่วงช่วงนี้ ไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็ สร้างพลังใจตัวเราก่อนนะครับเพราะไพ่ขึ้นว่าใจยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาหรือว่าขยับขยายมันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีมากนักนะแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นด้วยเพราะว่ามันเหมือนจริงๆอยู่ที่ว่าเราสามารถมีเงินลงทุนเราสามารถที่จะทำนู่นนี่นั่นได้แต่เพียงแค่ว่าเหมือนใจมันยังไม่พร้อมมันเต็มร้อยเดี๋ยวมันจะทำได้แบบไม่เต็มร้อยไปเต็มที่มากกว่าเมื่อใจเราพร้อมเนี่ยในเรื่องธุรกิจมันสามารถเป็นไปได้หรือสามารถลงทุนได้เยอะมากกว่านี้เมื่อใจเราพร้อมจริงๆนะครับก็รอๆไปก่อนนะแล้วก็ขจัดปัญหาปัจจุบันให้ดีขึ้นนะทำปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นไปก่อนดีกว่านะครับเราดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจเราปังมากขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราเสริมดวงนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นพญานาคนะครับแล้วก็ขึ้นในเรื่องพระแม่กาลีสามารถเสริมดวงกับท่านได้แล้วก็ต้องระวังเรื่องจิตใจความใจร้อนความที่เราไม่ควบคุมพลังใจตัวเรานะไพ่ขึ้นเตือนเลยว่าซีซีกำลังจะบอกว่าให้เราคุมใจให้มีความนิ่งมากขึ้นอย่าใจร้อนนะแล้วก็เหมือนแบบต้องสร้างสมาธินิดนึงสวดมนต์นิดนึงเพื่อจะให้จิตใจตัวเรามีความสงบมากขึ้นเทพเทวาที่ปกปักรักษาท่านก็จะคอยคุ้มครองนะให้เราเนี่ยเกิดความสำเร็จมีความปังมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะครับรวมไปถึงการสร้างกุศลแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมชะตารวมไปถึงเทพเทวาที่ปกปักรักษานะไปขึ้นเป็นพญานาคขึ้นอีกหนึ่งรอบดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือการอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเรานะไม่ว่าจะไปอธิษฐานจิตไปขอพรอย่างไรก็ตามนะก็จะบังเกิดผลสำเร็จที่ดีมากขึ้นกับตัวเรานะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของความใจร้อนนะในช่วงนี้ระวังความใจร้อนอย่างเดียวเลยนะไพ่คือว่าเมื่อเราใจร้อนเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันพังได้ด้วย การกระทำด้วยความคิดด้วยการตัดสินใจของตัวเราก็ดีเมื่อเรามีสติปัญญามากพอนะความใจร้อนมันจะลดน้อยถอยลงไปเหมือนเราเอาน้ำดับไฟในใจของตัวเรานั่นเองนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการขจัดปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาและให้มันไปที่ทางที่ดีด้วยความไม่ใจร้อนของตัวเรานะครับ